เจมีไนน์ด้วยครับ
อ่า
น่ารัก
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วไม่เคยออกจากกัน
You got to get สมอง You're everywhere you love you need you boy
ไปแล้วลบเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดอย่างนั้นแหละไม่เคยเธอมันได้เลย
เขาไม่มีใครรู้ดี รู้มากแค่ไหน รักเธอ ฉันเองก็เริ่มจะชัวร์หัวสลายเธอก็คิดเหมือนกันหรือเปล่าเธอเคยลบฉันบ้างหรือเปล่าแล้วตอนที่หายไปไม่ได้ข่าวฉันคิดถึงเธอบ้างไหม เฮ้ยสุดท้ายเราร้องพร้อมกันหน่อยนะ อ้าวจะลบที่หายไปแต่ลบเธอ
เขียนไว้ในใจเขาไม่มีใครรู้นี่
รู้มากแค่ไหน รักเธอ
ขอบคุณครับ
ผมครับ
ครับ
กรี๊ดมาจากกรี๊ดมาจากกรี๊ดมาเลย
ใช่ครับ
และนี่คือพรีเซนเตอร์นะครับของแบรนด์พาสเทลเจมีไนน์โฟร์ท สดชื่นไหมทุกคน
ใจมากๆครับเพราะว่าเป็นลูกค้าของพาสเซลอยู่แล้ว
นี่แน่
ใช้ทุกวันแล้วก็แบบผมทำงานทุกวันใช่ไหมวันไหนแบบปวดหัววันไหนเหนื่อยๆวันไหนแบบยังอ่อมอยู่ยัง
จ้ะ ครับ อ่า
ยังรู้สึกไม่ตื่น
มีความ feel ยังไม่ boost energy
พาสเทลหยิบขึ้นมาแล้ว
อ่า
อ๋อนี่เนี่ยเอ
ก็
อ่า
อ
สดชื่นซะเหลือเกิน
มันสะดวกสบายมันมือเดียวเปิดได้ฝาไม่หายดมได้เลย
ถูกต้องถูก
อ่า
นะครับพี่โฟนล่ะครับ
ต้อง
เหมือนกันครับเหมือนกันครับดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นะครับของ Pastel นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากเลยที่
ครับ
Pastel มาเป็นเขาเรียกอะไรความสดชื่นในชีวิตประจำวันของพวกเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออเราได้ใช้จริงๆครับแล้วก็อยากบอกต่อว่ามันเออมันมันจึ้งมันดีมากเลยทุกคนอ่า
ใช่ โอเคนะครับพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนได้เห็นความสดชื่นใกล้จริงๆสดชื่นมากๆเลยนะครับแจกความสดชื่นเป็นดอกไม้พาสเทลยาดมเอาไปแกะดมได้เลยนะครับสดชื่นสุดๆ
ตายแล้วตายแล้ว มืดอ่ะ ฟอสลูกฟอสฟอส
โอเคนะครับเชิญน้องๆขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะครับเราได้มอบความสดชื่นกันไปเรียกว่าถามท่านแรกเลยถามคุณรวิแล้วกันนะครับว่าแบรนด์พาสเทลตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาจนถึงวันนี้ครับมีสินค้ามากมายหลากหลายเหลือเกินจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่อ๋องเหมือนเดิม
สวัสดีครับพี่หนาม
น้องเจมีไนน์น้องโฟร์ทนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงแบรนด์ Pastel นะครับเราต้องพูดถึงบริษัทแม่ของเราก่อนนะครับบริษัทแม่ของ Pastel เนี่ยชื่อ เอ็กซ์ แปด นะครับหรือ Multiply by แปด นะครับชื่อนี้ก็จะอยู่บน ยาดมของเราทุกอันนะครับก็บริษัท เอ็กซ์ แปด เนี่ยเป็นบริษัทที่เชื่อในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ innovation นะครับเราเชื่อว่าดีไซน์เนี่ยมันมีพลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับลูกค้าได้ Product แรกนะครับของแบรนด์ Pastel เนี่ยมันคือตัว Clever Mask Clip นะครับฝาไม่หายแล้วก็เปิดปิดด้วยมือเดียว
ซึ่ง work มากครับ
ครับประมาณนั้นบวกกับกลิ่นที่เอ่อเราก็ใช้กลุ่มศึกษาตอนนั้น
อืม นะครับก็เรียกว่า work จริงครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาดมเหมือนผีหลอกหลายๆครั้งที่อยู่ดีๆก็หายไปโดยที่ไม่รู้ว่าหายไปได้ยังไง
ครับ
ใช่จริง
อยู่ดีๆอยากดมก็หายขึ้นมาซื้อเยอะแยะนับไม่ถ้วนนะครับพอมีสายห้อยคอแบบนี้สบายตัวเลยทีนี้ดมเสร็จห้อยเลยไม่หายแล้วไอ้ฝาเนี่ยก็คือหายบ่อย
จริงจริง
พอมี mechanic แบบนี้ปั๊บน้องโฟร์ทน้องมาสบายด้วย
ใช่ครับฝายาดมเป็นอะไรที่แบบว่าตัวหายเลยแล้วผมเป็นคนขี้ลืมด้วยเวลาแบบว่าจะจะดมยาดมสมัยก่อนอะไรเงี้ยก็จะปึ๊บแล้วเอ้าเดี๋ยวนะจะปิดฝาแล้วฝาไปไหนอะไรเงี้ยเออเหมือน
เนาะ ครับ อืม ใช่ ฝาหายคือจบเลยเพราะกลิ่นก็คือระเหยหมด
เหมือนเออเหมือนผีหลอกเหมือนกันนะเพราะว่ามันหายทุกครั้งเลยที่แบบว่าเออ
ถูก แต่พออย่างนี้ปุ๊บ
อ่า สบายสบาย
happy นะครับเรียกว่าใส่ใจทั้งดีไซน์และแน่นอนฟังก์ชันการใช้งานที่เราพูดคุยกันอยู่นะครับประสิทธิภาพเอ่ยคุณภาพเอ่ยแน่นอนจัดเต็มอยู่แล้วนะครับงั้นรบกวนสอบถาม
ใช่
จากนี้ก็จะมี product ออกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคนะครับเข้มข้นขนาดนี้ในกระบวนการการคิดนั่นเองนะครับแต่ละสินค้าของพาสเทลกว่าจะออกมาได้ไม่ธรรมดานะครับยาดมแค่ยาดมอ่ะสามร้อยกว่าแบบเลือกหนึ่งแบบเท่านั้นนะครับนี่คือเข้มข้นมากๆเลยขอถามคุณวาทินีเพิ่มเติมครับว่ากว่าจะเป็นสินค้าแต่ละแบบเนี้ยขั้นตอนและ process ของการคิดการ
เพิ่มเติมนิดนึงก็คือในเรื่องของตัว user experience ของลูกค้าเราไม่ได้ ทิ้งอันเดิมไปก็คือยังสามารถดมทั้งทาได้ในหลอดเดียวกันนะคะรวมถึงในเรื่องอื่นๆด้วยนะคะอย่างอ่า insight อันหนึ่งก็คือการทำงานตัวยาหม่องเราไปรู้ insight ลูกค้ามาว่าลูกค้าเวลาจะใช้ยาหม่องเนี่ยต้องเอานิ้วจก
อืม ใช่
แล้วบางทีลืมลืมล้างมือขยี้ตาใช่ค่ะ
ขยี้ตาต่อ ร้องไห้ทั้งวันเลยจ้ะแสบตา
ใช่ ตัวตัวยาหม่องของเราหรือ balm stick เนี่ยค่ะมันก็เลยเป็นลักษณะมันจะเป็นเหมือน stick ที่ดันออกมาบริเวณด้านล่างนะคะอยากทาตรงไหนก็คือเอาตัวเนื้อเนื้อ
ครับ
stick เนี่ยไปทาได้เลย
อืม
นะคะลูกค้าจะได้ไม่ต้องเอามือเปื้อนแล้วก็ไม่แสบตา
ครับ เนี่ยเห็นปะมันมี product มากมายภายใต้แบบไม่ต้องมีก็ได้
เออ
แต่เราก็อยากให้มีเพื่อที่เปิดมาแล้วเนี่ยเราเห็นปุ๊บเราก็อ่ะอย่างน้อยมันก็อมยิ้มได้อะมันก็คิด
เออ
ใช่ใช่
บวกขึ้นมาได้แบบนี้นะครับทุกครั้งที่ดมยาดมพาสเทลก็จะแน่นอนเราก็จะรู้สึกตามที่คุณวัฒนีบอกไงมันหอมพอมันหอมแล้วมันยังไงเออมันมันโล่งขึ้นนะมันรู้สึกแบบสุขภาพจิตมันก็ดีตามไปด้วยนะครับสีสันต่างๆรวมถึงฟังก์ชันแม้กระทั่งหน้ายิ้มที่เราพูดถึงเนี่ยก็ทำให้เรายิ้มตามยิ้มตามไหมครับเจมีไนน์
เจมีไนน์เจมีไนน์ดูเหมือนจะเครียดนะเนี่ยตายแล้วต้องทำ
เออ
ไหนเครียดไหมคุณคุณเครียดไหม
ไงนะ
เออเออ
ขนาดยาดมยังยิ้มเราจะไม่ยิ้มได้ยังไง
เออ
นี่นะ แล้วพอดมไปแล้วเป็นไงดมไปแล้วเป็นไง
อ๋อสดชื่นซะเหลือเกิน
เอ อเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่คืออะไร
เออ นี่
คนใช้งานจริง
อ่าถูกถูก
ผู้ใช้งานจริงเขาใช้แล้วเขาบอกมานะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะเออเราก็ต้องใช้
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ตามมันก็จะได้มีความสุขแบบนี้พิถีพิถันทุกขั้นทุกตอนทั้งกระบวนการการผลิตการคิดการใส่
ครับ
detail ลงไปในตัว product
จะเลือกพรีเซนเตอร์คนถัดไปของแบรนด์พาสเทลนะคะจนเรามาเจอว่าน้องน้องเจมีไนน์และก็น้องน้องโฟร์ทนะคะเหมาะสมกับการที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์มากนะคะด้วยความที่ว่าเขาเป็นตัวแทนของกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะมีความสนุกสนานมีความสดใส
จ้ะ อืม ครับ
มีความมั่นใจในแบบของตัวเองนะคะแล้วก็ทางแบรนด์พาสเทลเชื่อมั่นมากว่าน้องๆทั้งสองคนนะคะจะสามารถส่งต่อสินค้าที่มีคุณภาพให้กับลูกค้านะคะรวมถึงส่งต่อความสดชื่นในรูปแบบของพาสเทลให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดีค่ะ
เห็นด้วยสุดๆทุกคนเห็นด้วยไหมจ๊ะ
โอ้
เห็นด้วยมากๆขอเสียงกรี๊ดหนึ่งทีจ้า
ขอบคุณครับ
เซ็นเตอร์พาสเทลนะ
ว้าวครับ
ว้าวไหม
ว้าวก็ดีใจปนว้าวเพราะว่าด้วยความที่ใช้อยู่แล้ว
ครับ จ้า
แล้วไม่กี่ชั่วโมงก่อนอ่ะตอนนั้นอ่ะผมก็แบบขับรถอยู่ใช่ไหมแล้วก็ผ่านทางบิลบอร์ดที่เป็นของพาสเทลพอดีแล้วผมก็มองแล้วว่า
อือหือ เออ
อยู่บนนั้นก็น่าจะดี
อ่า เห็นไหมล่ะ
นั่นไงล่ะติดต่อเลยแล้ว
จิตเป็นกายนายเป็นบ่าวนะ
ใช่ใช่แล้วแล้วผมผมดีใจว่าเพราะผมใช้อยู่แล้วไงแล้วพอได้ได้มาแบบเอ่อเป็นพรีเซนเตอร์แล้วส่งต่ออะไรดีๆให้กับทุกคนก็รู้สึกว่าเออเราเป็นตัวแทนในเอ่อคนกลุ่มกลุ่มนี้ได้แล้วก็
ครับ ครับ อืม
ก็มันมี product อะไรที่ดีก็อยากอยากใช้ให้ทุกคนคนอื่นได้ใช้กันบ้าง
ครับ อืมนะครับโฟนล่ะครับ
ครับก็ดีใจครับดีใจเพราะว่าอ่าด้วยทุกที่ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าเราเออซ้อมคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตต้องซ้อมอะไรเงี้ยมีงานต้องทำทุกวันอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
ครับ
ตัวช่วยที่ทำให้แบบว่า boost boost energy ไม่อ่อมไม่อ่อมอะไรเงี้ย
อ่า boost boost energy ไม่อ่อมไม่อ่อมนะจ๊ะ
เอ อ ใช่ ครับต้องต้องครบต้องครบ
ต้องครบครับ
ครับก็คือตัวนี้ครับเพราะว่าเราก็จะดมเป็นประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่าพิเศษตรงที่มันมีแบบว่าหลายกลิ่นให้เลือกเลยครับยิ่ง่อ่ารุ่นใหม่ๆอะไรเงี้ยจะมี
ใช
fruity มี
fruity
translucent บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมเรียกว่าอาจจริงๆออกเป็นแบรนด์เป็นแฟนจากโดยเฉพาะคนเก๋ที่ชอบดีไซน์ ชอบมากๆแน่นอนนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานสะดวกสบายนะครับ เปิดมือเดียวได้คล่องแคล่วที่สำคัญฝาไม่หาย มีสายให้คล้องด้วยนะครับ ดังนั้นยาดมของเราจะไม่ใช่ผีหลอกอีกต่อไปนะจ๊ะ เชิญถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับ ฝากทีมงานเก็บภาพด้วยนะครับ และขอเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านเพิ่มเติมนะครับพี่ชายสุดหล่อใจดีอบอุ่นของเจมีไนน์โฟร์ทนะครับพี่ถาครับคุณสถาพรพานิชรักษาพงศ์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท จี เอ็ม เอ็ม ที วี จำกัดครับเชิญพี่ถาเลยครับ จริงๆวันนี้ที่มาทั้งหมดคือแฟนคลับพี่ถานะครับ เป็นมัมหมี่พี่ถานะครับ ไหวนะครับทุกคนบ๊ายบายกล้องได้นะครับส่งเสียงหัวเราะได้พอเป็นพิธีนะครับโอเคครับ ขอเสียงปรบมือดังให้กับผู้บริหารทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับขอบพระคุณครับเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับรบกวนเจมีไนน์โฟร์ทอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ partner ของแบรนด์พาสเทลกลุ่มแรกครับขึ้นมาถ่ายภาพกับน้องๆเลยนะครับเชิญ partner เลยครับ ขอบคุณครับเชิญ partner ของแบรนด์พาสเทลกลุ่มที่สองเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ โอเคนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ partner ทุกท่านด้วยนะครับต้องเลือกครับ
ที่เหลือ ที่เหลืออยู่เนี่ยมี orange
Orange กับ Mango เนี่ย
orange mango อันเนี้ย fruit แน่
มี orange mango มีวานิลา มี
มีสองอันนี้แหละ
ๆอ่ะอันเนี้ย fruit แน่ๆอันเนี้ย
mixed berry
mixed berry
อ่า
ก็ดู fruit อยู่วานิลานี่เขาเอามาทำไอติมน่าจะไม่ค่อย fruit เท่าไหร่
อ๋อ
อ๋อถ้าเกิดเทียบกลิ่นแล้วอย่างนี้วานิลาดูไม่
เนาะเนาะใช่ไหมเนาะเนาะ
fruity ที่สุดนี่หรอ
เออนี่พี่เขาพยักหน้าเพื่อน
อ่าอ่าผมเชื่อคุณ
เออ
ขอบคุณ
ไม้
ผลไม้
อ่า
ผลไม้
ผลไม้
สีเหลือง
สีเหลือง
โอ้โห
โอจ้า
มีอยู่อัน
เอออย่างเงี้ย อย่างนี้ถือว่าเลิศอย่างนี้ฉันถือว่าเลิศ
คุณไม่บอกเออโอเคผลไม้สีเหลือง
แค่นี้เลยแค่นี้เลย
ไป
อ๋อนี่ไง mango นี่ไง
อยากได้อีกอยากได้อีกคำไหมหรือแค่นี้พอแล้ว
พอแล้วก็ได้ค่ะ
นี่แหละพอแล้ว
อ่า
มั่นซะด้วย
ให้สามคำมั่น
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจมั่นใจ
ค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
เออ
ขอพูดแค่สองคำค่ะ
เออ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 
ขึ้นมาเปิดเอาก้นออกเลยนะครับ เอาก้นกล่องชูให้กับทุกคนดูนะครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ หนึ่ง สองครับ
รู้สึกผิดครับรู้สึกอายใจครับผมโทษครับ
แล้วคุณจะชดใช้จิตใจพวกเรายังไงดีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องชดใช้ก็ได้ครับ
เอา
ยอกแซวเล่นๆนะเจมีไนน์หนีก่อน
เออเนาะ
แป๊บ
พี่ออก
เนาะ
นึง
พี่ออกน่ากลัว
มาหมี พี่พยายามแล้ว โอเคนะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จไม่จำเป็นต้องอยู่ที่
และสรุปนะสรุปสองสามช่วยกันนับสี่ ห้า หก เจ็ด
แทบจะเอาหัวเข้าไปในกล่องแล้ว
แปด เก้า สิบหมดเวลาครับ หมดเวลาครับ
อ่ะ
หมดเวลาครับ
เมื่อกี้พวกคุณแทบจะเอาหัวเข้าไปในกล่องอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับเมื่อกี้นี้นะครับบอกเลยนะครับว่าจุกตรงนี้เงินเงินครับ
ผมว่า
ฟุตตี้
ฟุตตี้
อ่า fruity fruity
ฟรุตตี้
รวม
ฮะ
รวม
รวม
mixed berry ตอบเลยเจมีไนน์
คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
มั่นใจ
อยากไปเพิ่มอีกสักคำไหมครับหรือมั่นมั่นแล้วมั่นแล้วว่าอันนี้ถูกแน่มั่นแล้วเลย
ขออีกสักคำดีกว่า
ขออีกสักคำดีกว่าครับ
อีกคำหนึ่งมาหอมนี่หอมทุกอันนะไม่ได้นะ
อ่า ผมว่าอ่า
ฟรุตตี้
อะไร fruity แล้ว
รวม
อ่า
อันนี้แหละ
sweet
อันนี้แหละมั่นใจ
หวาน
โอเค
นะ
mixed berry
โอเค
นะครับ
นะ
ชอบมากนะครับที่คำสุดท้ายคืออันนี้แหละ
อ่า
อันนี้แหละ
อ๋อนี่แหละ
นะครับไม่ใช่คำใบ้นะครับอันนั้นเขาเรียกบอกนะครับหนึ่งสองไปครับ หนึ่ง สอง
เออรีบลงรีบลง
สาม
อ่า
สี่
กลิ่นกลิ่นปลายนะกลิ่นปลายอ่าหนึ่ง
ห้า หก
เฮ้ย
เจ็ด
โอ้ยอันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยวอันแรกก็คือวานิลา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ ครีมมี่
ครีมมี่
และ
อ่า
มาดากัสการ์
วานิลาถูกต้องเลย
อ่าโอเคครับสุดท้ายครับ
ใส่แต่ไม่อยากทำ
คนที่ยกกล่องขึ้นมาดมเลย
เย็น
ดั้งเดิม
เย็นดั้งเดิม
มีมานานแล้ว
มีมานานสุดๆนี่ช้านานตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์
มีมานานแล้วเย็นดั้งเดิมมีมานานแล้วขอตอบว่าเป็น
เออ
ไดโนเสาร์ครับ
translucent
แชร์อะไร
โอ้ย
โอเคโอเค
เออ
ไดโนเสาร์อะไรอะ
อย่า
Translucent ครับ
อย่าใช้ความรุนแรงกันครับ แต่พี่ขอบคุณมาก
ครับ translate
และเปลี่ยนไหมครับคุณ
เฮ้ย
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 ไอ้บ้า
เดี๋ยวนะ ถูกหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้
ตบมือตบมือ
ย
เก่งมาก
บราโว
ถูกทุกข้อห้าคะแน
โอ้โห
น
เก่งมากๆ
นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละถูกต้องถูกต้อง
เข้าใจไหมครับเอาล่ะและตอนนี้นะครับไม่ได้มาแค่เล่นเกมแน่นอนเพราะทั้งคู่มีเพลงมาฝากกันด้วยดิ ทีนี้ขอเสียงอะไรกับเจมีไนน์โฟร์
เย้ บอกจะได้เป็นนโยบายตามหลักจริงๆคือตัว everything you say อ่ะอ่ะจะไม่น่า say right เดี๋ยวฉันเราไปส่งให้นะ
นะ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 
ช่วยเธอแค่นั้นให้ฉันได้เปล่า Happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้โห
Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday, Gemini. เนี่ย
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่จ๋า
เย้
เนี่ย
โอ้โห
Happy Birthday เจมีไนน์ด้วยครับ
อ่า
น่ารักมากๆเลยอ่ะมีเพลงแบบมอบให้กันด้วยนะครับมีโปรเจกต์
น่ารักมาก
Happy Birthday พี่เจมีไนน์ด้วย Happy Birthday
เออ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
น่ารักมาก
โฟร์ทครับ
ครับผม
เป็นตัวแทนทุกคนอวยพรเจมีไนน์หน่อยจ้า
ได้เลยครับผมก็
ครับ ความรักพอแล้วฮะ
วันเกิดปีนี้นะครับ ขอให้เจมีไนน์เนี่ยอ่าคิดอะไรสมหวังนะครับ คิดทองก็ได้
ทอง
คิดเงินก็ได้
ครับ
เงิน
เงิน
คิดถึงใคร
ก็ได้คนนั้น
อ่าครับผมก็ขอให้อ่าเติบโตอ่าในทุกๆปีเลยแบบแบบอ่าเขาเรียกอะไรแบบดีมากเลยครับ แล้วก็ขอบคุณที่อ่ามาเป็นเขาเรียกอะไรนะมาเป็นอ่าส่วนสำคัญในชีวิตของโฟร์ทแล้วกัน
ครับ
อ่าแล้วก็อยากทำงานกับเจมีไนน์อย่างนี้ไปตลอดครับขอบคุณครับ
อื ม ขอบคุณมากครับโฟร์ท
โอ้ยน่ารักอ่ะ
อ่าแต่พี่เจมีไนน์เฉยๆไม่ได้แล้วนะ
เจมีไนน์มีอะไรอยากพูดไหมครับ
ทำไมครับ
วันนี้วันเกิดผมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ย คุณจะเรียกผมเฉยๆเลยเหรอ ตอนนี้เราห่างกันปีนึงนะ
อ๋อ ยังไงคือผมอยากให้ผมเรียกคุณว่าพี่
ลองดูต่อหน้าสาธารณชน
เออ ครับพี่เจมีไนน์ครับ
นี่ ล่ะ
อ่าชอบชอบใจ
พอใจแล้ว
พอใจพอใจ มันเกิดพอใจ
ให้มัน feel ว่าเราก็ต้องเรียกพี่หน่อย
ใช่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 
เออ
เราเกิดก่อนเราอย่างนี้เนาะให้มันว่าเอออย่างนี้หน่อยต่อหน้าสาธารณะ
พอใจแล้ว ถือว่าพอใจแล้ววันนี้ ใช่ใช่
เรียกว่าไงนะ
ไอ้เจมส์ไอ้เจมส์
แอะ
เฮ้ย โอ้โห
เรียกได้ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วจ้ะอ่ะ
อ่า
Happy Birthday เจมีไน
อ่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงครับ
ไม่ได้ครับเออ น่ารักน่ารักน่ารัก
เจมี